สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2564 สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ครับ ขนาดสงกรานต์ปีนี้นะครับ มีมาตรการ เกี่ยวกับโควิด -19 อย่างเข้มข้น ยังเกิดอุบัติเหตุในท้องถนน เสียชีวิตไปแล้ว 25 คน ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ ก็กลับบ้าน ไปเยี่ยมภูมิลำเนาเดิมเกิดอุบัติเหตุ ก็หวังว่า คงจะ ระมัดระวังกันอัตหิอัตโนนาโถ ให้พึ่งกันนะครับให้พึ่งตนเองเป็นใหญ่ ให้ระมัดระวัง ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีปีใหม่ของคนไทยเราของคนลาวของคนกัมพูชาและของคนพม่า ถือว่าเป็นวันดีนะครับต้องกลับไป เยี่ยมบ้านภูมิลำเนารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ทำจิตใจให้เบิกบานผ่องใส ตามประเพณีของเราแต่ประเพณีดังกล่าวถูกตัดขาด หรือถูกแยกถูกป้องกัน โดย โรคภัยไข้เจ็บโรคระบาด โคโรนา โรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 เข้ามาคั่นกลาง ทำให้ประเพณีที่ดีของเรานี่ ขาดบางสิ่งบางอย่างไป แต่จำเป็นต้องปกป้องป้องกันนะครับเพื่อขจัดไม่ให้โรคโควิด -19 ระบาดไปมากกว่านี้ วันนี้ระบาดถึง 967 คนครับ เป็นการระบาดที่น่าตกใจน่าอันตรายมาก ของสำหรับประเทศไทยเราถือว่าเป็นวิกฤต ของ โรคโควิด -19 ก็ได้การป้องกันอยู่ที่ตัวเราครับล้างมือใส่เจลใส่แมส อย่ากาดตกนะครับอย่ากาดตกแม้ว่ารัฐบาลเองจะใช้มาตรการต่างๆมาบังคับพี่น้องประชาชน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดกระทั่งว่าคนไหนเป็นโควิด -19 เนี่ยเป็นคนที่ขาดจิตสำนึก คล้ายๆมาข่มขู่มาให้ประชาชนให้ความร่วมมือซึ่งประชาชนเองก็ให้ความร่วมมืออยู่แล้วครับแต่คนข้างตัวของท่านคือรัฐมนตรีของท่านสสของท่านของพรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละ เกิดติดโควิด -19 ยังเป็นปัญหาว่าติดเชื้อโรคนี้มาจากไหน ถ้าเป็นต่างประเทศเขารับผิดชอบโดยการลาออกไปแล้ว ป่านนี้คุณ ศักดิ์สยามชิดชอบและคนอื่นๆยังไม่แสดงเจตนาจะรับผิดชอบในการกระทำที่ทำให้เกิดการระบาดระลอก 3 เกิดจาก ไปทุ่งไปเที่ยวใต้สะดือกันนี่แหละครับไปในที่อโคจร เผยแพร่ติดกันละนาวเลยทุกวันนี้นะครับผมคิดว่าจะหามาตรฐานจริยธรรมแบบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของประเทศญี่ปุ่นมีลูกน้องไปเที่ยวนะครับในสถานที่เกินเวลาเขาก็รับผิดชอบโดยไม่รับเงินเดือนโดยจะคืนเงินเดือนให้แก่ทางรัฐบาล2 เดือนอย่างนี้เป็นต้นเป็นการแสดงความรับผิดชอบผมก็ไม่หวังว่าไอ้หน้าบางจะเกิดขึ้นกับคนที่มาจากจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าคนตระกูลชิดชอบล่ะครับหาความรับผิดชอบคงไม่ได้ ปล่อยปละละเลยกันอยู่อย่างนี้ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นตามมาตรฐานสากล มีการดำเนินคดีแก่กับผับนะครับทั้งสองผับทั้งคริสตัลและก็เอมเมอรัล เอาผู้จัดการเอาลูกน้องนะครับมาศาลลงโทษ2 เดือนผมอยากทราบว่าอันนี้มันเป็นลูกน้องแต่ตัวเจ้าของที่แท้จริงนี่เป็นใคร อยากให้เปิดเผยตามข่าวโซเชียลบอกว่าผู้กำกับทองหล่อเนี่ยเป็นญาติของพลเอกประวิตรจันทร์ไอวงสุวรรณเป็นหลานเขยอะไรทำนองนั้นครับมีพฤติกรรมในการที่เปิด <laughs> สิ่งบันเทิงผิดกฎหมายเนี่ยหาอยู่หากินกันหรือเปล่าเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนสนใจมากครับเอาเฉพาะลูกน้องมาติดคุกแทนแต่เจ้าของตัวจริงนี่คือใครประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ทราบใช่ไหมประวิตรวงษ์สุวรรณยังไม่ทราบใช่ไหมผบ.ตร.ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมนี่แหละครับสังคมของเมืองไทยมีมาตรการอย่างไรแต่ยังมีธุรกิจที่สีดำสีเทาภายใต้การอนุญาตภายใต้การรู้เห็นเป็นใจของฝ่ายอำนาจรัฐแล้วรัฐบาลชุดนี้จะสง่างามได้อย่างไรครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในวันปีใหม่วันสงกรานต์ของพวกไทยเราขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางถ้าอยู่กรุงเทพกลับไปภูมิลำเนาถ้าไม่อยู่ในจังหวัดที่กักตัวก็เดินทางกลับมาทำงานต่อไป ให้มีชีวิตมีเศรษฐกิจที่พอเลี้ยงตัวได้ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ครับสวัสดีครับ